สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแปลคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับหลังได้เห็น ม้านั่งสำรองของไทยลีก1นะครับสำหรับการแปลภาษาผมใช้เป็นแอปแปลภาษานะครับผม และท่านใดที่อยากให้ผมแปลเป็นภาษาอีสานคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ และสำหรับท่านใดที่อยากดูคลิปเต็มๆสามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างเลยนะครับผมงั้นเราไม่รอช้ากันเลยครับเรามาแปลคอมเมนต์กันเลยครับผม คอมเมนต์ที่ 1 เวียดนามมีเพียง2สโมสรเท่านั้นที่ทำได้ คอมเมนต์ที่ 2 นะครับในเวียดนามฉันดูดีกว่า ตอนนี้ดาราจำนวนหนึ่ง150 ยูโร ไปเล่นที่เวียดนามเมื่อฉันถูกแทนที่ฉันต้องนั่งบนเก้าอี้พลาสติกเหมือนดอม และมีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่าเป็นเรื่องปกติที่จะยืมสนามของ VPF แต่ไม่มีลานส่วนตัว ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ VPF คือสหพันธ์ฟุตบอลของเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ที่ 3 นะครับเวียดนามไม่ดีเท่ากับไทยลีกต่อไป คอมเมนต์ที่ 4 ลีกของเรากำลังดำเนินแนวทางของไทยลีก คอมเมนต์ที่ 5 นะครับการพัฒนาของฟุตบอลไทยที่ถูกต้อง อันดับที่ 6 นะครับมองไปที่ม้านั่งของเวียดนามไม่อยากจะพูดเลยเฮ้ย มาต่อกับคอมเมนต์ที่ 7 นะครับ แพ้เวียดนามสเตเดียมทั้งนั้นลองถามดูว่ามีสนามไหนในไทยลีกบ้าง ที่มีสนามปลูกผักเหมือนเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ ไทยลีกมีนักลงทุนเป็นจำนวนมากดังนั้นจึงเป็นเรื่องจริงที่พวกเขา ร่ำรวย คอมเมนต์ที่ 9 นะครับผม พวกเขาเป็นมืออาชีพมากจริงๆคอมเมนต์ที่ 10 เก้าอี้พลาสติกในเวียดนามยังไม่ต้องติด คอมเมนต์ที่ 11 นะครับ อย่าฟังท่านผู้ชมที่ยุยง ว่าจะทำสนามของเวียดนามแล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับเป็นรูปอีโมจิร้องไห้และหัวเราะนะครับ คอมเมนต์ที่ 12 เก้าอี้สวยๆตัวนั้นฉันอยากนั่ง ต่อมานะครับ ฉันคิดเกี่ยวกับซีเกมจะมาถึง ฉันคิดจะเปลี่ยนเก้าอี้ในตอนนี้อย่างจริงจัง ต่อมานะครับผู้เล่นสำรองมีที่พักพิงที่ดี อันนี้เขาชมไทยลีกนะครับผม คอมเมนต์ที่ 15 คนที่ชอบสนามเวียดนามสามารถดูได้ อันดับที่ 16 ฟุตบอลที่สำคัญที่สุดคือฟุตบอลที่เล่นดี และได้รับชัยชนะมากมาย แม้ว่าผู้ชมจะเข้ามาชมการเตะบอลปลอม และการเสียเก้าอี้ VIP ไม่ได้ใส่ใจ อันนี้น่าจะหมายความว่าผู้บริหารไม่ได้ใส่ใจนะครับ ไม่ได้ใส่ใจเก้าอี้ VIP ประมาณนี้นะครับผม คอมเมนต์ที่ 17 ดูมีคลาสไกลจากเวียดนามจริงๆ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นะครับ คุณสมบัติไม่ดีเท่าไปกว่าเวียดนาม แต่ละอย่างมีสิ่งอำนวยความสะดวกดีกว่าเรามากแค่นั้นเอง แล้วคนมาตอบอีกนะครับว่ายังดีกว่าเวียดนามมาก คอมเมนต์ที่ 18 90% ของที่นั่งสนามกีฬาโลกผลิตในประเทศจีน แม้แต่สนามยุโรป แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นะครับ โรงงานเหงียนโกงที่สุดในโลก โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นครับผม คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ เพราะเพียงช่องทางการลงทุนและการลงทุนในฮานอยนั้น แข็งแกร่งและร่ำรวย แต่ก็มีชื่อเสียงในทีมอื่นๆด้วย แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ โง่เป็นนักธุรกิจลงทุนในฟุตบอลแบบเวียดนามของตนเอง ทำเงินใช้ปีละไม่กี่หมื่นล้าน โง่ยังกล้าที่จะลงทุน อันนี้ก็พูดไปถึงประธานสโมสรนะครับผมของเวียดนาม แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่าผู้คนลงทุนและสร้างรายได้จากชุมชน พวกเขาจะต้องเรียนรู้ความเป็นมืออาชีพ แต่หัวหน้าที่สามารถเลี้ยงดูสโมสรได้แทบจะไม่ใส่ใจกับปัญหานั้น นี้ก็จะมาอธิบายเรื่องปัญหาของสโมสรของเวียดนามนะครับผม อันดับที่ 20 ครับผม เก้าอี้ของสโมสรเวียดนามเสียไปกับเก้าอี้ในฟาร์มวัวที่ผู้ให้นั่ง โอ้โห อันนี้ก็ประชดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม คอมเมนต์ที่ 21 เป็นของคนอินโดนีเซียนะครับ มาร่วมเกมด้วยนะครับ ทำไมต้องรักษาระยะห่าง แล้วก็มีอีโมจิครับ เป็นรูปยกมือให้กับรูปยิ้มนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ที่ 22 นะครับ แค่อยากนั่ง KKK คอมเมนต์ที่ 23 ครับผม การกล่าวถึงมีแต่ความเจ็บปวดมากขึ้นผู้ดูแลระบบ มาต่อกันที่คอมเมนต์ที่ 24 นะครับผม ที่นั่งในวีลีกแพ้กัมพูชาลีกแค่อยู่ห่างจากไทยลีกไป ไม่กี่สิบปี คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ การพ่นยา ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะเข้าเวียดนาม เพื่อให้ผู้เล่นขนพื้นหญ้า แต่ฉันยังไม่พอใจกับเก้าอี้เหล่านี้ อยู่นานเกินแล้ว อันนี้เขาก็มาบ่นเรื่องเก้าอี้นะครับผม คอมเมนต์ที่ 26 นะครับ เก้าอี้เกมเหล่านี้หายไปไหน เขาก็เขียนคำถามงงครับว่าเก้าอี้เกมเหล่านี้หายไปไหนครับ คอมเมนต์ที่ 27 นะครับผม แน่นอนว่าผู้คนในประเทศของพวกเขาภาคภูมิใจอย่างมากจุดๆเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 28 ครับผม ประเทศของพวกเรายากจนกว่าประเทศอื่นๆ แต่คุณเองได้แต่บ่น ตอนนี้ตามทันเศรษฐกิจจะเฟื่องฟู ลองคิดดู และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันนะครับผม คอมเมนต์ที่ 29 กลับมาที่พรีเมียร์ลีกเวียดนาม แอดมิน อันนี้เขาก็ บอกว่าแอดมินกลับมาที่วีลีกของเวียดนามแล้วครับผม และมาต่อกันเลยครับผมหลังชาวเวียดนามเห็นชุดแข่งของทีม ในไทยลีก1ครับ 2020 มาดูกันว่าพวกเขาจะคิดเห็นอย่างไรครับผม คอมเมนต์แรกนะครับ ไทยลีก 90% ได้รับการสนับสนุนจากช้าง ช้างก็หมายถึงเครื่องดื่มเบียร์ของบ้านเรานะครับผม คอมเมนต์ที่ 2 ส่วนใหญ่เป็นเสื้อที่ผลิตในประเทศ คอมเมนต์ที่ 3 เป็นของคนไทยนะครับผม ขอบคุณที่ทำเกี่ยวกับไทยแลนด์ คอมเมนต์ที่ 4 นะครับ วีลีกและทั้งลีกได้โปรด คอมเมนต์ที่ 5 นะครับเป็นของคนอินโดนะครับที่มาร่วมแกมด้วยนะครับ ต้องทำเสื้อแบรนด์อินโดโค มาต่อกับคอมเมนต์อันดับที่ 6 นะครับผม ฉันชอบมากจากประเทศไทย ต่อมานะครับผมเป็นคอมเมนต์ที่ 7 นะครับ ในประเทศไทยนิยมปกคอขนาดเล็ก โอ้โหก็ไม่เล็กนะครับผม มาต่อกับคอมเมนต์ที่ 8 เลยนะครับผม ถามเราจะเห็นว่าลีกฟุตบอลหลายแห่งในประเทศกำลังพัฒนา มีสปอนเซอร์จำนวนมากที่พิมพ์ลงเสื้อแข่ง นอกจากสปอนเซอร์รายใหญ่ที่พิมพ์ลง อยู่หน้าอก ต่างจากเวียดนามมักมีผู้บริจาครายใหญ่เพียงรายเดียว เหตุใดในเวียดนามจึงไม่ใช่ความสามารถเล็กๆน้อยๆ เหมือนต้นไม้จำนวนมากที่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม แต่จงเป็นผู้บริจาครายใหญ่ จากนั้นทีมมักขาดทุน หรือผมไม่ทราบว่าใครสามารถอธิบายได้ มาต่อกับคอมเมนต์ที่ 9 เลยนะครับ เป็นคนไทยนะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นเสื้อฟุตบอลชลบุรี FC 2018 ก็จบลงไปแล้วครับผม สำหรับคอมเมนต์ในวันนี้ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไร ทำคอมเมนต์อะไรสามารถเม้นไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับผม ใครอยากดูคลิปเต็มๆสามารถกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม ผมจะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน แล้วค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ